ขุดแร่เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมดูดิ อยู่อย่างสูงครับผมแล้วขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมแม่งเลาะเขามาเนี่ยโอ้โหอย่างนานผมปั่นจักรยานอ่ะโอ้โหโคตรนานนะท่านผู้ชมป่ะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ที่เขาทำกันเลยผมแล้วเราก็กดเอเพื่ออะไรนะกดเอเพื่อทำเลยนะท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการอะไรเนี่ยทำการอะไรขุดแร่ท่านผู้ชมนี่ก็จะมีท่าทางในการขุดก็ประมาณผมก็นี่ก็จะมีหลอดแท็กดาวสวยๆเท่ๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆอย่างนี้ท่านผู้ชมดูดิ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง Nano X ทู ครับผมแล้ววันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟ Fantastic Land เป็น part ที่สามนะท่านผู้ชมนี่และตอนนี้เราก็อยู่ตรงร้านซื้อรถนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เพราะรูปแบบมาผมเดี๋ยวละมาอะไรมาออกตรงร้านซื้อรถท่านผู้ชมเพื่อเวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกนะเพราะเขามีที่เบิกรถให้ผมแล้วก็กดเทปไปเลยครับ นี่เรากดตกลงไปแล้วก็กดเบิกไปเลยครับ เบิกมาแล้วนะอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหคันคว่ำเลยเบิกมาถึงก็คว่ำเลยเว้ย แล้วเราขอปลดล็อกก่อนนะทับ L O C K นะครับผมผมล็อกไว้ตลอดนะเพื่อป้องกันโดนขโมยนะครับผมเอาคันไหนวะเนี่ย นี่คันนี้ของเราปะ ใช่ของเราหรือเปล่าของนะ คันนี้ใช่ของเราหรือเปล่านะ ไม่ใช่แต่ใช่ครับคันนี้เพราะว่าเราปลดล็อกไม่ได้น่าจะคันนี้แหละครับ คันนี้น่าจะเป็นรถของเรานะนี่ไงคันนี้เป็นรถของเราจริงได้ผู้ชม ไปเราก็ทับล็อกรถกันเลยไปเราเราไปหางานทำกันด้วยผู้ชมไปเดี๋ยวเราขับรถจักรยานไปอืมไปไหนเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์ทำงานกันด้วยผู้ชมตอนนี้ตังเรามีอยู่สามพันนะในตัว เออเดี๋ยวเราดูในกระเป๋าก็ว่ากระเป๋าทำงานเรามีของอะไรบ้างอะ เรากดเข้าไปในกระเป๋านะครับผู้ชมเพื่อจะดูของทำงานอะแล้วก็เข้าไปที่กระเป๋าเก็บของ ก็อะไรนะอุปกรณ์ในการทำงานนะผมมีได้แต่ไม้ตกปลาแล้วก็มือถือ ไปตกปลาแล้วแต่เป็นตกปลาแล้วตกไม่ได้เพราะเรายังไม่มีไส้เดือนนะผู้ชมเราต้องออนครบช่วงเวลาให้ครบ สามชั่วโมงแล้วเราก็สามารถไปแลกตรงจุดเกิดเด็กใหม่ได้เลยผมไปแต่ตอนนี้เราขับไปซื้อที่ขุดเลยดีว่า เสื้อดีผู้ชม ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ซื้อที่ขุดไหมท่านผู้ชมซื้อที่ไปขุดเหมืองกันไหม ไปปะไปขุดเหมืองดีกว่าท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์แป๊บนึงครับ ไปแล้วก็ไปหลักงานผมถ้าใครเล่นในคอมก็กด W ด้วยย้ำแล้วผมก็จะได้ปั่นเร็วแบบผมนะครับผมแต่ถ้าเล่นในมือถือผมไม่รู้อ่ะผมก็ลืมอ่ะ ไปครับผมแล้วเราก็วิ่งเข้าไปแล้วผมนี่ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับไอ้ตรงหัวสีฟ้าเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็กด M เพื่อซื้อเลยผมก็จะมีเลือดตะมาเราซื้อไปแล้วมีดยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวจะซื้อทั้งที่ขุดแล้วกันแล้วสองพันบาท แล้วก็มีดล่าสัตว์ซื้อไปเลยผมหมดตังค์พอดีครับเหลือศูนย์บาทครับผู้ชมสุดยอดไปเลย เราขอขายแอปเปิลก่อนนะเรามีแอปเปิลอยู่นี่หว่าจำลืมทำเป็นลืมไม่ได้กด M ไปแล้วผม เรามีแอปเปิลอยู่อะ แพ็คแอปเปิลหรือเปล่าวะ แอปเปิลเกรดซีอ๋อไม่มีนี่หว่าผู้ชมผมลืมมันอยู่อีกรหัสหนึ่ง <laughs> เอ้ยอะไรวะ รถจักรยานเรายังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ครับเอ้ยอันนี้ไม่ได้ขโมยแล้วปะวะ เราต้องรีบปลดล็อกแล้วรีบขึ้นนะ แล้วก็รีบล็อกไปแล้วเราไปตรงจุดเกิดเด็กใหม่ท่านผู้ชมไป mark จุดกันดีกว่าท่านผู้ชมไป นี่จุดเกิดเด็กใหม่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดเลยผมไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะ แล้วก็ขับไปครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้วแป๊บเดียวเอง ตรงตรงจุดเกิดเด็กใหม่ก็จะมีโต๊ะสนุกให้เล่นด้วยนะครับผมสนุกนี่เล่นโคตรมันอ่ะ ผมเคยเล่นละนะเห็นมันเล่นกันอยู่นะไอ้สองคนนั้นอ่ะแต่เราไม่อยากไปแซงคิวนะเดี๋ยวโดนด่า แล้วเราดูว่าตอนนี้เรา on กี่ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม สถานะตัวละครตอนนี้เรา on สองชั่วโมงเองอ่ะเราต้อง on อีกชั่วโมงนึงเราก็จะสามารถมาแลกไส้เดือนได้ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่เราขาดอีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง ไม่ใช่จักรยานเราเรากด M เพื่อ mark ไปทำงานอะไรเดี๋ยว อืมทำงานขุดแร่นะท่านผู้ชม นี่
มาแล้วครับมาแล้ว
mark ไปเลยครับท่านผู้ชมขุดแร่ผมแล้วฆ่าสัตว์อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เก็บกล้อง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตาหน้าได้ครับ
เออใครพูดแล้วท่านผู้ชมเสียงดังจัดเลย แต่เราขอไปไกลๆก่อนนะ ดื้อดื้อดื้อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
อ้าวขอบคุณครับ
จุดทำงานขุดแร่กันเลยแล้วกันครับผมไปโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานขุดแร่เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมดูดิอยู่อย่างสูงครับผมถ้าขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมแม่งเลาะเขามาเนี่ยโอ้โหอย่างนานผมปั่นจักรยานอ่ะโอ้โหโคตรนานท่านผู้ชมป่ะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ที่เขาทำกันเลยผมแล้วเราก็กดเอเพื่ออะไรนะกดเอเพื่อทำเลยท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการอะไรเนี่ยทำการอะไรขุดแร่ท่านผู้ชมนี่ก็จะมีท่าทางในการขุดก็ประมาณผมก็นี่ก็จะมีหลอดแท็กดาวสวยๆเท่ๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆอย่างนี้ท่านผู้ชมดูดิตอนนี้เราก็ได้รับหินบวกหนึ่งมาท่านผู้ชมเราต้องเอาไป process ตรงไหนวะเนี่ยอืม นั่นไง process ตรงสีแดงๆหรือเปล่าท่านผู้ชมน่าจะใช่แล้วมั้งท่านผู้ชมเราทำไปครับทำไปเรื่อยๆเลย เอ้ยนั่นไง process ตรงนู้นเปล่าไอ้ตรงฐานนั่นเปล่านะ เดี๋ยวผมขุดให้ได้สัก สักเท่าไหร่เดียวสักเรื่อยๆก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวขุดให้ได้สักห้าหกสิบสิบอันไปเลย ได้ได้มาเกียรแล้วเนี่ย สองอันละ ช่วยกันนับด้วยท่านผู้ชมสาม บาทแล้วก็ขุดไปผมขุดได้ไม่วันหมดนะท่านผู้ชม ชิวนะ ระบบมือถือเออตอนนี้เราหิวน้ำนะท่านผู้ชมเราต้องไปหาอะไรกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเราทำนี่เสร็จเราต้องไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเราจะตายน่ะ ดื้อดื้อดื้อได้เท่าได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้เท่าไหร่แล้วเออสี่แล้วปะ น่าจะสี่แล้วท่านผู้ชม ห้าแล้ว ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะกระเป๋าเก็บของขอบอ๋อ เฮ้ยเรามีน้ำอยู่ในบ้านผู้ชมกินน้ำก่อนแล้วกัน ลืมไปเลยว่าเขาแจกน้ำฟรีนะผู้ชม จะตายหายแล้ว ดื้อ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  ดื้อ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  เดี๋ยวเราวันนี้อ่ะขอกินขอขอกินข้าวกับอาหารน้ำให้หมดก่อนนะผู้ชม ให้เต็มเลยไข่เจียว ไข่เจียวกินจานเดียวไม่เต็มนะผู้ชมต้องกินประมาณกี่จานอ่ะน่าจะกินประมาณสามจานนะก่อนจะเต็มนะครับ ใช้เลย สามจานเต็มนะผู้ชม น้ำก็น่าจะสามขวดเหมือนกันแหละ น้ำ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  น้ำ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 อ้าว มาน้ำเราไม่เต็มวะอ๋อน้ำเราแค่ได้แค่นี้แล้วผู้ชมไปแล้วก็ทำแร่เราต่อเลยละกันเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาแฮ่เสียเวลา อะไรมุกก็แปลก ดื้อเซิร์ฟจะลืมบอกผมผมลืมบอกว่าเซิร์ฟนี้มีมีระบบมีระบบปลูกกัญชาด้วยนะวันนี้ผมจะพาไปดูด้วยนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ปลูกกัญชาด้วยนะไม่รู้ว่าผิดผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะ แต่ผมรู้จุดอยู่จุดปลูกกัญชาผมรู้นะผู้ชมแต่ผมน่าจะยังทำไม่ได้ท่านไปเดี๋ยวเราไป process กันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราวิ่งกระโดดบ่อยๆดูนะดูทางซ้ายมันจะหมดแรงง่ายนะครับท่านผู้ชม นี่ไงจุด process น่าจะอยู่ตรงพี่ เอ็น พี ซี คนนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไงกด M เพื่ออะไรนะเพื่อสกัดนะ เพื่อสกัดหินกด M ไปแล้วครับไปเราต้องมีหินมากกว่าสองเราจึงเราจึงสามารถสกัดได้ผมกดตรงลงไปครับ นี่เราก็จะได้เป็นแพลตินัมมาบวกหนึ่งครับผมแล้วก็เหล็กมาหนึ่งนะ แล้วก็อะไรเนี่ยได้เหล็กอีกแล้ว แล้วก็ได้เหล็กเหล็กน่าจะเอาไปค้าไว้อ๋อตอนนี้หินแล้วหมดผมดิสกัดโคตรไวผมโคตรชอบอะผมชอบตรงคำว่าไอ้ตัวไอ้ผมชอบตรงไอ้ที่มันสกัดไวเนี่ยผมนี่ระบบทำงาน ระบบทำงานแรกก็จะมีค่าข้าวก็ประมาณนะผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่อืมปลูกกัญชากันเลยแล้วกันครับผมไปตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเก็บข้าวเนี่ยท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะนี่แล้วเราก็ขับรถเข้ามาวงแดงให้มันหายก่อนนะครับท่านผู้ชมอีกแล้วก็กดลงรถไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้เลยอะไรเนี่ยกดเอ่อข้าวนะเราก็กด เอ็มเพื่อเกี่ยวเลยหรือเปล่านี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บอยู่ก็จะมีมีดตัดอยู่ในมือถืออย่างนี้ลงคนคนทำงานนี่ค่อนข้างเย็นนะคนออนในเซิร์ฟก็ห้าสิบบวกต่อวันผมขั้นต่ำ เยอะกันเลยนี่เราก็ได้รับข้าวเปลือกมาบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่เราก็สามารถเราไม่สามารถทำอยู่จุดเดิมๆได้นะครับท่านผู้ชมเราต้องวิ่งไปทำเรื่อยๆนะครับนอนๆก็ต้องแย่งกันนิดนึงนะฮะนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเจอเจอเมล็ดกัญชาด้วยท่านผู้ชม ทำไงอ่ะเก็บไงอ่ะ นั่งเหรอ เก็บเหรอ เฮ้ยต้นผลิตกัญชาท่านผู้ชมเราเราสามารถไปปลูกได้ด้วยเนี่ย เราต้องทำไงเราต้องเก็บไงวะเนี่ย ตรงนี้มีคนเก็บยังอ่ะอ๋อตรงนี้มีคนเก็บไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องแข่งกันหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะมันขึ้นเรื่อยๆเลยนะบ่ายเราเก็บตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เก็บไม่ได้ผมเนื่องจากเป็นคนทำไปแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ทำได้นะผมต้องไม่มีใครเก็บนะอยากได้เมล็ดกัญชาเอ้ยนายนายนายแย่งเราไหมวะเพื่อนโอ้ นายใจร้ายใจดำกับเราจังวะ ไปนี่เราก็ได้มารับเมล็ดข้าวไปนะจะเกิดภายในอีกสามสิบวินาทีนะแล้วเราก็วิ่งหาจุดต่อไปตรงนี้เลยแล้วกันครับนี่ทำมาเลย ตรงนี้มีคนทำไปแล้วนะครับรออีกสามสิบวิถึงสามารถทำได้นะ ตื้อตื้อตรงนี้แล้วกันท่านผู้ชมที่เราจะทำ อืมอืมทำเลย นี่ตรงนี้ทำได้นะครับนี่ เราก็เกี่ยวไปครับเอ้ยเพื่อนก็ทำได้เลยเด็กคนเดียวแบ่งแบ่งปันกันแบ่งปันกันไปครับ อยากได้เมล็ดกัญชาจังท่านผู้ชมเดี๋ยวไปปลูกให้ดูนะถ้าผมได้นะไป ก็วิ่งมาทำตรงนี้ต่อเลยละกัน ขอปรับมุมกล้องหน่อยอีทำได้ คือโคตรชิลท่านผู้ชมงานนี้น่าจะได้เงินดีอะผมว่านะก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ หรือเปล่า น่าจะไปขายได้เลยเราต้องไม่ต้องไปพงไปแพ็คหรอกมั้ง ผมก็ไม่รู้อ่ะ คือเฮ้ยคืออะไรอ่ะ อยากได้เมล็ดกัญชา ไปแล้วก็ทำต่อไปครับ ทำต่อไปแบบยังมีความหวัง นางน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งลินกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเอ้าไม่ถึงจุดนะครับผมไปเราก็ทำไปนะครับผม แบบชิวๆอ่ะทำกับเพื่อนนะทำกับเพื่อนยังไงก็ไม่เหงานะแต่ถ้าเล่นเล่นคนเดียวผมว่าเหงานะถ้าทำคนเดียวเล่นคนเดียวเหงาอ่ะผมผมคนนึงแหละที่แบบเหงาอ่ะ เล่นคนเดียวไม่ได้ช่วงป่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่แล้วผมแล้วอะไรเนี่ยอุปกรณ์เออ ของตอบแทนจากการทำงานนะ อืมอยู่ไหนวะเนี่ยอืมข้าวโอ้ยเราได้ข้าวมาหกแล้วผู้ชมเราต้องนำไปแพ็คหรือเปล่า ไปปะ คือนี่คืออะไรอะ อะไรลอยฟ้าอยู่ท่านผู้ชม เราต้องต้องนำไปแพ็คด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไง ใช่ปะต้องนำไปแพ็คด้วยใช่ไหมผมก็ไม่รู้อะ กด เอ็ม เพื่อดูนะ นี่อ๋อนี่ไงสิ่งที่ต้องการจากของอะไรต้องแปรรูปนะเราแปรรูปนะ นี่เราก็ได้รับฟางมาหนึ่งนะนี่เราก็จะได้รับฟางมาอย่างนี้เราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดนะแต่ตอนนี้เรา ห้าอันเราต้องเก็บไปได้อันแล้วก็นำมา process นะผู้ชมนี่ก็มา process ตรงนี้ได้เลยผู้ชมไป เราอ้าวรถพังนี่หว่าให้เรามีอะไรให้เราช่วยไหมเพราะเราช่วยอะไรนะไม่ได้เหมือนกันหรอก <laughs> อยากได้เมล็ดกัญชาท่านผู้ชมต้องหาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เราเจอแล้วแต่เราเก็บไม่ได้อะ เดี๋ยวเราลองเก็บดูไหมเผื่อเพื่อนเจอแล้วเราขออะไรขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราขอเก็บใหม่สักนิดนึงเผื่อเจอเมล็ดกัญชาซ่อนอยู่เดี๋ยวเราไว้ อี พี หน้าเรามาทำเมล็ดกัญชาให้แล้วกันท่านผู้ชมไปอ้าวตอนนี้เราเหนื่อยนะ เราวิ่งไปตรงรถจักรยานเราก่อนเลยอยู่ไหนวะนั่น อืมอืมอืม เออเจ็บคอท่านผู้ชมไม่รู้เป็นโควิดไปเนี่ย เออ เจ็บคอจริงเนี่ย ว่าเดี๋ยวเราเก็บหน่อยเผื่อเผื่อฟุกเจอเมล็ดกัญชาตรงนี้อ่ะนะ ท่านผู้ชมเก็บผมปะ ถ้าเจอถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดวงดีอ่ะ จะบอกให้นะ ถ้าเจอนี่จะเป็นอะไรที่ดวงดีมากเลยอ่ะ เจอปะวะ เฮ้ยมีเอ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่เมล็ดกัญชาหรือเปล่าใช่เมล็ดกัญชาหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้ข้าวท่านผู้ชม นึกว่าเมล็ดกัญชา โอ้อะไรวะเธอมาหลอกให้เรามีความหวังแล้วเธอก็จากไปอย่างเงี้ย นี่จักรยานเราจอดแอบอยู่ในนี้เห็นปะเนียนไหมท่านผู้ชม ไปแล้วล็อกรถ กดล็อกรถไปเราเราไปขายของที่ตลาดกันดีกว่าครับท่านผู้ชมไปครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์เป็นที่ขาย ข้าวหรือฟางเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมขายแล้วผมลืมอัดนะท่านผู้ชมเสียดายจัดเลยร้านแรกก็จะเป็นร้านขายแบบพวกสินค้าปลาของในทะเลนะก็จะมีปลาเหลืองปลาพายเสือปลากระพงปลาเก๋ากุ้งปูฉลามเต่านะอุ้ยเต่ากับฉลามนี่ขายได้ราคาตัวละสองพันห้าร้อยกันเลยเดียวนะ นี่ก็จะเป็นพ่อค้ารับซื้อข้าวตอนแรกผมขายไปได้ผมได้มาแปดสิบบาทนะ ผมไม่น่าเอาไปอัดฟางเลยถ้าเอาไปอัดฟางขายได้แค่แค่ห้าบาทเองท่านผู้ชมถ้าขายเป็นเมล็ดข้าวอย่างเดียวได้เม็ดละยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งเม็ดผมไม่น่าไปทำเป็นฟางท่านผู้ชมเสียดายจัดเลยขายได้มาแค่แปดสิบบาทเองงั้นนี่ก็จะเป็นร้านขายไส้เดือนนะผมได้ยินมาว่าไส้เดือนอ่ะเราต้องไปเก็บมูลขี้นะครับท่านผู้ชมเราถึงจะได้ไส้เดือนมานะท่านผู้ชมแล้วก็สามารถมาขายได้นะนี่ผมต้องไปเก็บมูลขี้แล้วแล้วผมก็จะมาตกปลาให้ท่านผู้ชมดูด้วยเผื่อได้เต่ากับฉลามอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นร้านรับซื้อเด็กเรามีเด็กอยู่เราไปทำงานมาเราไปทำเหมืองมาเราไม่อยู่สามมันขายไปเลยครับ นี่เราก็จะได้รับมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนี่อันที่สองก็จะเป็นแพลตินัมหมูแพลตินัมเรามีหนึ่งอ่ะทำงานแรกโอ้ยงานแรกได้เงินดีจัดนะท่านผู้ชมเรามีอยู่หนึ่งอ่ะ ได้เงินดีจัดแพลตินัมได้เงินดีจัด นี่เราก็มีแค่แพลตินัมกับเหล็กอย่างแค่นี้นะท่านผู้ชมไป เราไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าฝั่งนู้นมีอะไรขายกันบ้างครับท่านผู้ชม บ่าอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้ารับแบบซื้อพวกองุ่นแพ็คองุ่นธรรมดาแล้วก็องุ่นเกรด A เกรด B ก็สามารถมาขายได้นะแต่ผมไม่มียังไม่ได้ไปทำเลยไปทำมาแล้วแต่ลืมขายหรือขายทิ้งไปแล้วตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้ารับซื้อไม้นะเรามีอะไรนะ น้ำยางยังมียางพาราอยู่นะผู้ชมเราขายไปเลยกันสองอันนี่เราก็จะได้อ้าว ขายแล้วเราก็จะได้มาเท่าไหร่สองร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนไม้นะท่อนไม้เรามีอยู่หนึ่งขายไปเลยครับผู้ชมนี่เราก็จะมายี่สิบห้าบาทนะไม้แปรรูปเรามีอยู่สองเราก็ขายไปเลยครับเราก็ได้มาหนึ่งร้อยบาทก็ตอนนี้ตังเราก็ไม่อยู่ห้าห้าห้าบาทแล้วผู้ชมนี่ <laughs> มันดูตังเราโคตรน่าขำว่าโคตรชอบตอนเราพูดนะบาย โอเคครับผมขอจบคลิป part สามไว้เพียงเท่านี้ผมเราไว้เจอกัน part ที่สี่นะผมสลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์เป็นที่ขาย ข้าวหรือฟางเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมขายแล้วผมลืมอัดแล้วท่านผู้ชมเสียดายจัดเลยร้านแรกก็จะเป็นร้านขายแบบพวกสินค้าปลาของในทะเลนะก็จะมีปลาเหลืองปลาพายเสือปลากระพงปลาเก๋ากุ้งปูฉลามเต่านะอุ้ยเต่ากับฉลามนี่ขายได้ราคาตัวละสองพันห้าร้อยกันเลยเดียวนะ นี่ก็จะเป็นพ่อค้ารับซื้อข้าวตอนแรกผมขายไปได้ผมได้มาแปดสิบบาทนะ ผมไม่น่าเอาไปอัดฟางเลยถ้าเอาไปอัดฟางขายได้แค่แค่ห้าบาทเองท่านผู้ชมถ้าขายเป็นเมล็ดข้าวอย่างเดียวได้เม็ดละยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งเม็ดผมไม่น่าไปทำเป็นฟางท่านผู้ชมเสียดายจัดเลยขายได้มาแค่แปดสิบบาทเองงั้นนี่ก็จะเป็นร้านขายไส้เดือนนะผมได้ยินมาว่าไส้เดือนอ่ะเราต้องไปเก็บมูลขี้นะครับท่านผู้ชมเราถึงจะได้ไส้เดือนมานะท่านผู้ชมแล้วก็สามารถมาขายได้นะนี่ผมต้องไปเก็บมูลขี้แล้วแล้วผมก็จะมาตกปลาให้ท่านผู้ชมดูด้วยเผื่อได้เต่ากับฉลามอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นร้านรับซื้อเด็กเรามีเด็กอยู่เราไปทำงานมาเราไปทำเหมืองมาเราไม่อยู่สามมันขายไปเลยครับ นี่เราก็จะได้รับมาร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนี่อันที่สองก็จะเป็นแพลตินัมหมูแพลตินัมเรามีหนึ่งอ่ะทำงานแรกโอ้ยงานแรกได้เงินดีจัดนะท่านผู้ชมเรามีอยู่หนึ่งอ่ะ ได้เงินดีจัดแพลตินัมได้เงินดีจัด นี่เราก็มีแค่แพลตินัมกับเหล็กอย่างแค่นี้นะท่านผู้ชมไป เราไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าฝั่งนู้นมีอะไรขายกันบ้างครับท่านผู้ชม บ่าอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้ารับแบบซื้อพวกองุ่นแพ็คองุ่นธรรมดาแล้วก็องุ่นเกรด A เกรด B ก็สามารถมาขายได้นะแต่ผมไม่มียังไม่ได้ไปทำเลยไปทำมาแล้วแต่ลืมขายหรือขายทิ้งไปแล้วตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้ารับซื้อไม้นะเรามีอะไรนะ น้ำยางยังมียางพาราอยู่นะท่านผู้ชมเราขายไปเลยกันสองอันนี่เราก็จะได้อ้าว ขายแล้วเราก็จะได้มาเท่าไหร่สองร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนไม้นะท่อนไม้เรามีอยู่หนึ่งขายไปเลยครับท่านผู้ชมนี่เราก็จะมายี่สิบห้าบาทนะไม้แปรรูปเรามีอยู่สองเราก็ขายไปเลยครับ เราก็ได้มาหนึ่งร้อยบาทก็ตอนนี้ตังเราก็ไม่อยู่ห้าห้าห้าบาทแล้วท่านผู้ชมนี่ <laughs> มันดูตังเราโคตรน่าขำว่าโคตรชอบตอนเราพูดนะบาย โอเคครับผมขอจบคลิป part สามไว้เพียงเท่านี้ผมเราไว้เจอกัน part ที่สี่นะผมสลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ